สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับผมมาพบกับกระผมเช่นเดิมนะครับ ครูอภินันท์ดำสีใหม่ รูปนี้ก็เป็นรูปของคุณครูนะครับ สมัยหนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวนักเรียนเปิดมาเจอว่าเอ๊ะทำไมตัวจริงกับในรูปไม่เหมือนกัน อันนี้เมื่อ 40 ปีที่แล้วนะลูกนะ <laughs> เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ Smile 4นะครับผมยิ้มครั้งที่ 4 ไม่ใช่นะครับนะ Smile 4ก็คือชื่อหนังสือเล่มที่ 4 ซึ่งเป็นหนังสือสำหรับนักเรียนชั้นป.4 นะครับ แล้วก็วงเล็บตรงนี้ว่า workbook นะครับ ก็คือเป็นหนังสือเล่มที่ทำแบบฝึกหัดนะครับ ภาพหน้าหนังสือก็จะเป็นภาพอย่างนี้นะครับ ส่วนที่คุณครูเขียนว่าหน้า 2 นะครับนะ เพราะเริ่มหน้า 2 เป็นหน้าแรกนะครับ หน้าที่ 1 ไม่มีนะครับนะ โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับ ลูกๆที่น่ารักทุกคน นั่นก็คือ STARTER นะครับ เราเรียนมาตั้งแต่เล่มป.1 ป.2 ป.3 แล้วนะครับผม Starter นะครับ แปลว่าหน่วยเริ่มต้นนะครับ ก่อนที่จะถึงหน่วยที่ 1 หรือว่าบทเรียนที่ 1 นะครับ อาจจะเรียกว่าบทเริ่มต้นก็ได้นะครับลูกนะ แล้วตัวขาวๆนี่นะครับ อ่านว่า welcome back นะครับ welcome แปลว่ายินดีต้อนรับ back back นะครับนะ แปลว่ากลับหรือแปลว่าหลัง ดังนั้น welcome back ก็ยินดีต้อนรับกลับมา หรือยินดีต้อนรับการกลับมานะครับนะคำสั่งที่ 1 L O O K อ่านว่า look นะครับ แปลว่าดู แปลว่ามอง A N D อ่านว่า and แปลว่าและ A L B E A L A โทษทีครับ B E L อ่านว่า label นะครับ แปลว่าป้ายราคา แปลว่าเขียนตัวอักษรกำกับลงไปนะครับ เขียนป้ายกำกับลงไปนะครับผม ดังนั้นคำสั่งนี้จึงแปลว่านะครับ จงดูและเขียนป้ายกำกับ วงเล็บนิดหนึ่งนะครับว่าคำว่าเขียนป้ายกำกับหมายถึงว่าเขียนความหมายของคำศัพท์นั้นนะครับนะลงไปในรูปนะครับ ซึ่งจะมีหน้าที่ 2จะมีรูปอยู่คำศัพท์ที่จะต้องนำไปเขียนตามรูปนะครับก็คือ desk นะครับอ่านว่าอะไรลูก อ่านว่า desk นะครับ แปลว่าโต๊ะนักเรียน หรือว่าโต๊ะเล็กๆที่วางอยู่ข้างเตียงอะไรทำนองนั้นนะครับนะ ไม่ใช่โต๊ะทำงานนะครับ ศัพท์ที่ 2 คุณครูมาศัพท์นี้เลยนะครับนะ ที่เมาส์ชี้นะครับ อ่านว่าอะไรลูก อันนี้ต้องอ่านออกแน่นอนนะครับ เพราะคนที่สอนเรานะครับ หรือเหมือนครูอภินันท์ตอนนี้นะครับ ถึงจะลูกๆไม่ได้เห็นหน้าเห็นตานะครับ แต่ก็เป็นคุณครูที่สอนมาทาง YouTube นะครับ ลูกมาเรียนกับคุณครูอภินันท์ก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูประจำวิชา จะเป็นตัวช่วยนะลูกนะ ให้ลูกได้เก่งขึ้นนะครับ สไตล์การสอนของคุณครูแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกันนะครับผมลองมาดูสไตล์การสอนของครูพี่นันครับ ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับศัพท์นี้อ่านว่าอะไรครับ อย่าอ่านว่า student นะครับนะ มันออกเสียงไทยๆไป เราเรียนภาษาอังกฤษต้องดัดจริตเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ อ่านว่า student นะครับ student นะครับ แล้วเติม s students นะครับ ให้แรงๆเลยนะครับ แต่อย่าหน้าไปหาเพื่อนนะครับ เดี๋ยวขี้ฟันกระเด็นใส่เพื่อน <laughs> คุณครูก็เลยแปลให้ว่านักเรียนหลายคนนะครับ เพราะเติม s นะครับนะเป็นพหูพจน์ bag อ่านว่าอะไรครับ b บอใบไม้ a สระแอะนะครับ g เท่ากับกอไก่อ่านว่า bag นะครับ แปลว่ากระเป๋าชนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวลูกต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าอันไหนเรียก bag อันไหนเรียก purse อันไหนเรียก suitcase เป็นต้นนะครับนะ ซึ่งคำว่ากระเป๋าเนี่ยมีหลายแบบ พอมาบรรทัดข้างล่างครับ 11 o'clock ก็คืออ่านว่า 11 o'clock นะครับ อย่าอ่านว่า 11 o'clock นะ 11 o'clock ก็คือเวลา 11 นาฬิกานะครับ หรือ 11.00 น นะครับนะภาษาไทย CHAIR อ่านว่า chair นะครับนะแปลว่าเก้าอี้นะครับ ตัวเดียวนะไม่ได้เติม s PENCIL นะครับแปลว่า pencil นะครับ แปลว่าดินสอ CASE นะครับ อ่านว่า case ในที่นี่แปลว่ากล่องดินสอนะครับนะ แต่ในที่อื่นหรือไปคู่กับคำศัพท์อื่นเคสอาจจะไปอีกอย่างหนึ่งนะลูกนะ แต่ถ้าใช้กับ pencil เมื่อไหร่แปลว่ากล่องดินสอนะครับคำสุดท้ายคำต่อไปนะครับ blackboard นะครับ black แปลว่าสีดำนะครับ board แปลว่ากระดานนะครับ ก็เลยแปลว่ากระดานดำแต่สมัยนี้เขียนด้วยปากกาไว้บอร์ดนะครับ ก็ไม่ได้ก็ยังบางทีก็ยังเรียก blackboard นะครับนะหรือบางทีก็เรียก whiteboard ก็มีนะครับ เอาเป็นว่าคำนี้เป็น blackboard นะครับ แปลว่ากระดานดำไปหน้าถัดไปเลยครับผม ทีนี้แหละให้ลูกๆนำเอาคำศัพท์เมื่อกี้นะลูกนะ ทั้ง 8 คำศัพท์มาเติมลงไปคำศัพท์ที่ 1 นาฬิกานะครับ ไม่ให้ใส่ว่านาฬิกาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะครับ เอาคำศัพท์จากหน้าที่ 1 เมื่อกี้นะครับ ก็คือคำว่าเวลานะครับ เข็มยาวชี้ที่หมายเลข 12 เข็มสั้นชี้ที่หมายเลข 11 ตอบว่าอะไรครับลูก 1 2 3 คำตอบมาเลยครับ 11 o'clock คำแปลแปลให้แล้วในหน้าที่ 1 นะลูกนะ ก็คือเวลา 11 นาฬิกา มาภาพที่ 2 นะครับ ภาพที่ 2 อยู่นี่ครับ ภาพที่ 2 นี่ก็คือชี้ที่กระดานดำนะครับนะ ก็คือตอบว่า blackboard นะครับผมพอมาภาพที่ 3 เลข 3 ครับ หมายถึงเด็กๆนะครับนะคุณครูไม่รู้สอนใครนะครับนะหรือเวลาพักนะครับ เด็กๆออกไปเล่นข้างนอก เด็กหลายคนนะครับ ก็ตอบว่า students นะครับ มาภาพที่ 3 ครับภาพที่ 4 ครับ ภาพที่ 4 นี่เป็นรูปอะไรครับ น่าจะเป็นรูปคุณครูนะครับนะ ก็ตอบว่าอะไรครับ คุณครูตอบว่า teachers teacher คนเดียวโทษทีครับแหมคุณครูก็เพลินใส่ s เพลินนะครับ ภาพที่ 5 เลยครับ ภาพที่ 5 นี่ น่าจะเป็นโต๊ะนะครับนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อาจจะไม่ได้ชี้ตรงเสียทีเดียวนะครับนะ อ่ะ desk ถูกต้องนะครับ เป็นโต๊ะนะครับผม โต๊ะประมาณนี้นะครับนะ จะเรียกว่าโต๊ะนักเรียนหรือโต๊ะคุณครูก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเรียกว่า desk นะครับ ภาพที่ 6 นะครับนะ pencil case แน่เลยนะครับ เพราะมีคำศัพท์คำว่า pencil case นะครับ กล่องดินสอครับ ไปภาพที่ 7 นะครับ นักเรียนลองเดาดูสิครับ ในหน้าก่อนหน้านี้มีคำศัพท์ว่าอะไรครับ นี่ตัวสีชมพูนะครับ คำว่า chair นะครับ chair แปลว่าเก้าอี้นะครับ และภาพที่ 8 ภาพสุดท้ายนี่วางอยู่สีฟ้านะครับนะ สีเหมือนกับพื้นเลย นั่นก็คือ BAG นะครับ bag กระเป๋านะครับผม เป็นนั้นว่าจบนะครับนะสำหรับเล่มนี้ติดตามคุณครูต่อไปเรื่อยๆนะครับ คุณครูจะทำให้ทุกหน้าเลยนะครับ เรียงหน้าไปเลย แต่บางทีนะครับถ้าลูกๆเปิดหนังสือมาหน้าไม่ตรงกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะตอนนี้คุณครูยังหาหนังสือไม่ได้นะครับ ยังหาโหลดภาพจากอินเทอร์เน็ตมาไม่ได้นะครับ อาจจะเรียงหน้าไม่ตรงบ้าง แต่ดูไปเรื่อยๆนะครับ เปิดไล่ไปเรื่อยๆทีละหน้าก็จะเจอนะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.